สวยได้แม่สำหรับวีวีเวโรนิก้าลูกสาวคนสวยของคุณแม่ต้อมรัชนีกร ที่ควงคู่กันมาออกรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 เพราะก่อนหน้านี้ได้เกิดเป็นไวรัลว่า เด็กสาวคนนี้ทำไมร้องเพลงเพราะจัง หลังไปออกรายการแข่งขันร้องเพลงมา โดยวีวีเวโรนิก้าควงคุณแม่ต้อมรัชนีกรมาเมาส์มอยสไตล์แม่ลูกรับวันแม่ที่กำลังจะมาถึง พร้อมสไตล์การเลี้ยงลูกแบบไม่เหมือนใคร รวมถึงคำถามที่ทำให้สาวต้อมถึงกับสะอึกจนกลายเป็นเรื่องทะเลาะกัน เมื่อลูกสาวถามว่าพ่อของหนูคือใคร เห็นว่าคุณแม่ไม่รู้ว่าลูกร้องเพลงได้ ต้อม คือตอนเด็กๆไม่ว่าจะร้องเพลงหรือตีกลองหรืออะไรนางจะไม่ให้แม่รู้นางจะอายนางจะเขิน อย่างตอนเด็กที่จะไปประกวดร้องเพลง เราก็เอาลูกไปให้เพื่อนของเราสอน แต่อีแม่ต้องไปอยู่ข้างนอก ห้ามอยู่ตอนที่กำลังสอนไม่งั้น ลูกจะไม่ยอมร้องเพลง แต่เอาก็แอบดูผ่านกระจกอยากรู้ว่าร้องได้ไหม วีวีหนูเป็นคนที่เขินเขินกับทุกคนเลยเขินมากกับคนที่อยู่ใกล้ตัว อย่างวันนี้มาออกรายการและเพื่อนเห็น และมาแซวเราก็เขินไปอีก แต่ความสามารถวีวีขนาดนี้แต่แพ้คนที่มาร้อง lip sync วีวีมันไม่ได้เชิง lip sync แต่เหมือนว่าเขาเอาไม้มาเอง เอาอุปกรณ์มาเอง เขา auto-tune กับไม้ ยังไงเขาก็เพราะกว่าหนูอยู่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมอุปกรณ์มาขนาดนี้ เพราะคิดว่าถ้าคนเราเก่งจริงอุปกรณ์พวกนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ซึ่งเราได้ที่สอง แต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรแต่แค่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ ต้อม ตอนแรกเราก็บอกว่าไม่เป็นไร แต่เขาก็เล่าให้ฟังว่าคนกรี๊ดให้เขาเยอะกว่าคนที่ได้ที่หนึ่งอีกนะ เราก็บอกว่าให้จงภูมิใจเพราะได้เสียงกรี๊ดเยอะกว่า และเรื่องเป็นเนื้องอกในคอตอนกี่ขวบ วีวีประมาณ10กว่าขวบ คือตอนนั้นถ้าจับหรือส่องกระจก คอหนูบวมกว่าคนปกติ เหมือนคนเป็นไทรอยด์พอจับจับเจอเป็นลูกกลม เราก็คิดว่าทุกคนก็อาจจะมีแต่อาจจะใหญ่กว่าคนอื่น จนไปถามแม่แม่ก็บอกปกติมั้งแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นเราก็ไปหาหมอเขาก็บอกว่ามันปกติ ต้อม พอเขาสงสัยแบบนี้เราก็เข้าสายมูให้ขึ้นจุดธูปบอกพระพิฆเนศเขามีความผูกพันตรงนี้ ขอว่าถ้าวีวีเป็นอะไรก็ขอให้พระพิฆเนศบอก จะได้แก้ไขทันเขาจุดธูปบอกกลางคืนเช้ามาเจ็บทันทีเลย ก็เลยส่งโรงพยาบาลอาการเด่นชัด คือเป็นเนื้องอกหมอก็ผ่าเลยด้วยการส่องกล้องจากแผลเล็ก ซึ่งค่าใช้จ่ายก็สูงแต่ก็ไหวอยู่ซึ่งก้อนเท่ากำปั้น วีวีตอนนั้นเราก็ไม่ได้กลัวนะ หมอเขาคุยกับแม่เราแค่คิดว่ามันกำลังจะออกไปจากตัวเราแล้ว แต่แม่กลัวว่าเราไม่ตื่นเพราะยาสลบ ซึ่งหลังจากนั้นก็ชาชาที่แผลไป 6 เดือน ซึ่งพักฟื้นนานเป็นปี กว่าจะกลับมาร้องเพลงได้เพราะเราไม่มั่นใจในการเปล่งเสียง อะไรที่ทำให้เรามั่นใจกลับมาร้องเพลงอีกครั้ง วีวีเป็นเพราะว่าเราโตขึ้นสังคมมันทำให้เรารู้ว่าถ้าเรามีของดีเราก็ไม่ต้องเก็บมันไว้หนูมั่นเกินไปไหมอะหันไปถามพิธีกรเพราะเมื่อก่อนหนูนอยบ่อยเพราะมีคนพูดว่าเขาได้ทำแน่ๆเพราะเขาเป็นลูกดาราซึ่งไม่ชอบคำนี้ต้อมเราก็บอกเขาว่าเขาเลือกลูกเองไม่ใช่เป็นเพราะวีวีมีแม่เป็นดาราแม่ลูกคู่นี้นิสัยเหมือนกันมากต้อมก็นางบอกว่าส่องกระจกก็คือเหมือนแม่มากรู้สึกว่านางจะได้แบบเวลาเครียดมากๆก็ช่างมันปล่อยมันเร็วเหมือนเราซึ่งเราก็เป็นแบบนี้เพราะเราเองก็ปลูกฝังแต่เล็กๆว่าอย่าไปใส่ใจกับคนที่นินทาเราและนางก็จะบอกว่าแม่อย่าซื้อชุดแก่นะเดี๋ยวหนูใส่ไม่ได้ส่วนในเรื่องที่งอนกันคือนางเป็นตั้งแต่หมู่สี่เรื่องการเรียนนางมาถามว่าแม่อยากให้เรียนคณะอะไรนี่ก็บอกว่าแล้วแต่ลูกเลยอยากเรียนอะไรก็เรียนสรุปลูกเครียดถามกลับว่าทำไมแม่ไม่เหมือนพ่อแม่คนอื่นเขาเลยวีวีตอนนั้นมันต้องเข้ามหาลัยมันต้องเลือกสายที่เรียนแล้วมันเกี่ยวกับอนาคตเราก็เลยถามว่าอยากให้เรียนอะไรดีแต่แม่ตอบกลับว่าก็แล้วแต่อ้าวก็เราคิดไม่ออกแล้วมาให้แม่ช่วยคิดแม่ก็ไม่ช่วยคิดเราก็งงไปอีกซึ่งถามว่าคำแนะนำของแม่สำคัญไหมก็คือจะฟังเป็นคนแรกๆเลยเพราะเราฟังตัวเองและฟังแม่ด้วยแต่ด้วยคำตอบของแม่ที่อยากให้เราเรียนเรารู้อยู่แล้วแต่เราก็เลือกในสิ่งที่อยากเรียนเราไม่ได้เลือกเพราะชอบเพราะเราขี้เบื่อแม่จะบอกว่าอะไรที่เราทำแล้วชอบเราจะอยู่กับมันได้จนตายต้องเพราะถ้าเลือกในสิ่งที่แม่ชอบแต่ถ้าลูกไม่ชอบหนูก็จะไม่มีความสุข และวันที่เขาสอบเทียบได้เราน้ำตาไหลเลยเราดีใจเราถามว่าได้ด้วยเหรอนางส่งไลน์มาให้ดูว่าติดอันดับที่11และเขาก็มากอดเราพูดกับเราว่าหนูช่วยแม่ได้แค่นี้เราก็เฮ้ยลูกเราโตแล้วก็แม่จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมมัธยมแล้วเพราะสอบเทียบไปมหาลัยเลยเราก็น้ำตาคลอวีวีเราก็เพิ่งรู้ตอนนี้ว่าเขาร้องไห้ก็เซอร์ไพรส์นิดนึงหนูบอกตลอดว่าเราโตแล้วแต่แม่ก็ไม่ฟังยิ้มและอะไรที่ทำให้ทะเลาะกันครั้งใหญ่ต้อมตอนนั้นวัยรุ่นตอนต้นเขาไม่อยากให้เรามีแฟนเราไม่คิดเลยว่าลูกเราจะหน้าตาร้ายกาจขนาดนี้เขาทำทุกวิธีทางพูดแรงมากเขาไม่เคยมีสายตาแบบนี้มันรุนแรงมากเหมือนเขากลัวว่ามีใครจะมาแย่งความรักไปจากเขาวีวีตอนนั้นหนูก็เด็กและเราก็ไม่มีแฟนก็เลยไม่เข้าใจว่าจะมีไปทำไมต้อมและอีกเคสหนึ่งเขาอยากรู้เรื่องพ่อเขาแต่เราไม่เคยบอกเขาเลยจนณวันนั้นเขาดื้อกับเราเพราะเรื่องนี้เป็นเหตุเลยบอกว่ารู้ได้แต่ห้ามเกลียดพ่อเขาเลยพูดกลับมาว่าทำไมเขาทำกับแม่หนูแบบนี้ และตั้งแต่นั้นก็เปลี่ยนความคิดก็เลยบอกว่าเราต้องให้โอกาสคนอื่นนะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนที่เข้ามาเป็นแบบไหนเพราะไม่มีประโยคของคำว่าเฮียอยู่ที่หน้าผากตอนนี้รับได้ไหมถ้าแม่มีแฟนและแม่มีแฟนไหม วีวีรับได้แล้วค่ะ ต้อม มีค่ะ คนนี้คือเขาต้องรับลูกเราได้และลูกต้องโอเคกับเขา ก็บอกเขาไปว่าถ้าหนูไม่โอเคก็ต้องบอกแม่เลยนะ แม้แม่จะรักเขามากแต่แม่ก็จะเลิกเพื่อลูก วีวีปัจจุบันเราก็โอเคโอเคมากๆ ต้อม ซึ่งถามว่าทำไมเราไม่เปิดตัวคือเขาไม่ยอมเปิด แต่จริงๆก็ไปด้วยกันทุกที่ เขาก็อยู่ของเขาแบบชิลๆอายุห่างกัน8 ปีเขาเด็กกว่า แล้วถ้าลูกมีแฟนล่ะ ต้อม ตอนแรกๆที่เขามาปรึกษาเราก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแต่เขาชอบใครเราก็ชอบด้วยก็มากินข้าวด้วยกัน และนางก็บังคับทุกอย่างคือถ้ากอดนางก็ต้องกอดแฟนนางด้วย แต่เขาไม่ใช่ลูกฉันทำไมฉันต้องกอดมันด้วย หัวเราะ แต่ก็ต้องดูดูกันไปแหละ ติดตามชมรายการคุยแซบโชว์ทุกวันจันทร์วันศุกร์เวลา 13.15 ถึง 14.15 น.ทางช่องวัน 31 Facebook Page คุยแซบโชว์รับชมย้อนหลังได้ที่